จะทำยังไงดี ถ้าเราหมดความสนใจในสิ่งที่เคยชอบ บางครั้งเราอาจจะหมดความสนใจในสิ่งที่เคยชอบ ไม่ใช่เพราะเราไม่ต้องการมันอีกต่อไป แต่เพราะจิตวิญญาณของเราโหยหาความเงียบและความสงบภายใน บางครั้งการนอนบนเตียงและฟังเพลงโปรด หรือดูภาพยนตร์เรื่องโปรดเพียงอย่างเดียวอาจจะดีกว่า โดยการอยู่ห่างจากโทรศัพท์และการแจ้งเตือนทั้งหมดที่รบกวนเราเป็นครั้งคราว การใช้เวลาตามลำพังและลองคิดดูว่าเราต้องการทำอะไร ทำไมเราถึงต้องยอมทนกับสิ่งที่ทำ และทำไมเราถึงเอาแต่อยู่ในสถานที่ที่เราไม่ได้อยากอยู่ บางครั้งเราต้องใส่ใจกับร่างกายและจิตใจ เมื่อมันบอกให้คุณพักจากโลกภายนอกกลับมาดูแลตัวเอง และพักผ่อนจนกว่าเราจะรู้สึกกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ และเตือนตัวเองว่าเราสามารถเข้าใจทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ โดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เพราะนี่คือชีวิตของเราและไม่มีเหตุผลอะไรว่าทำไมเราถึงจะไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก